นรกภูมิ ประเภทนรก นิรยภูมิหรือโลกนรกนี้ เป็นโลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์ล้วน เป็นโลกที่ปราศจากความสุขโดยสิ้นเชิง โลกนรกประเภทใหญ่ที่สุดเรียกว่ามหานรก มีทั้งหมด8ขุม เรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆ ห่างกันชั้นละประมาณ 15,000 โยชน์ แต่ละขุมมี4มุม และมีประตูประจำทิศทั้งสี่ พื้นเป็นเหล็กแดง มีฝาปิดข้างบนเป็นเหล็กแดงเช่นกัน เนื้อที่กว้างและสูงเท่ากัน เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ละด้านยาว100 โยชน์ ส่วนหนาของผนังสี่ด้าน พื้นและเพดานส่วนละ9 โยชน์ ในนรกไม่มีที่ว่างเปล่า เต็มไปด้วยฝูงสัตว์นรกเบียดเสียดกันอยู่ เต็มพื้นที่ ไฟนรกลุกโชนอยู่ตลอดเวลา ไม่เคยดับไหม้คุกรุ่นอยู่ตลอดกัน บาปกรรมของสัตว์นรกลุกขึ้นเป็นไฟเผาภายในตัวบุคคลนั้น ราวกับว่าเป็นฟืนซึ่งไม่เคยดับเลย จำนวนนรกทั้งหมด 457 ขุม คือ 1. มหานรก 8 ขุม 2. อุสาสุนทนรก 128 ขุม 3. ยมโลกนรก 320 ขุม 4. โลกันตนรก 1 ขุม มหานรก ในภพภูมิในโลกนรกประเภทใหญ่ที่สุดเรียกว่ามหานรก ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด8ขุม ตั้งซ้อนเรียงรายกันเป็นชั้นๆ ซึ่งในแต่ละชั้นห่างกัน 15,000 โยชน์ มีดังต่อไปนี้ สัญชีวมหานรก นรกที่ไม่มีวันตาย คนใจบาปหยาบช้าลามก ตายไปตกนรกขุมนี้ แม้ว่าจะได้รับการลงโทษสาหัสจนทนไม่ไหวขาดใจตายไป ถึงกระนั้นก็ต้องกลับมีชีวิตขึ้นมาใหม่เพื่อรับทุกโทษต่อไป เป็นเป็นตายตายอย่างนี้ตลอดไป ความเป็นอยู่ทั่วทุกสัตว์นรกไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น ตลอดเวลามีแต่ก้มหน้ารับทุกโทษ เสวยผลกรรมชั่วที่ตนได้กระทำไว้ สัตว์นรกบางจำพวก ถูกนายนิรยบาลเจ้าพนักงานเมืองนรก จับมัดและบังคับให้นอนลงเหนือแผ่นเหล็กแดงๆด้วยไฟนรก ได้รับความแสบร้อนเหลือประมาณ แล้วฟันด้วยดาบนรกอันคมกล้าจนขาดเป็นท่อนๆ บางทีก็เอาขวานถากเฉือนเนื้อตัวร่างกายส่วนสัตว์นรกที่กำลังดิ้นรนบนพื้นเหล็กแดงทีละน้อย จนกระทั่งเนื้อหนังมังสาหมดสิ้นไป เหลือแต่โครงกระดูกส่งเสียงร้องครวญคราง อื้ออึงระงมกล้องไปทั่วจนสิ้นใจ แล้วก็มีลมกำพัดโชยมาต้องกายสัตว์นรกเหล่านั้น ผู้กำลังรับโทษอยู่ด้วยความหาลือโหด ให้กลับมีชีวิตมีร่างกายเหมือนเดิม เพื่อรับโทษต่อไป เฝ้าตายตายเป็นๆอยู่อย่างนี้ จนกว่าจะถึงอายุขัยในนรกขุมนี้ เกณฑ์อายุของสัตว์ในสัญญีวะมหานรกมีประมาณ500 ปีนรก ซึ่งในเวลา1 วัน 1 คืนของเขาเท่ากับ9 ล้านปีของมนุษย์ 2. กาลสุตตมหานรก นรกที่ลงโทษตามเส้นด้ายดำ ความเป็นอยู่ของเหล่าสัตว์นรกในขุมนี้ ย่อมถูกนายนิรยบาลผู้ไม่มีความเมตตาต่อสัตว์นรก จับมัดให้นอนลงเหนือแผ่นเหล็กแดงที่ร้อนแรงด้วยไฟนรก แล้วเอาด้ายดำซึ่งทำด้วยเหล็กนรกใหญ่โตเท่าลำตาลมาตีบนร่างของสัตว์นรกทั้งหลาย จนเป็นรอยเส้นตามร่างกาย แล้วทำการเลื่อยด้วยเลื่อยนรกอันลุกแดงด้วยเปลวไฟ ค่อยๆเลื่อยไปจนร่างกายขาดเป็นท่อนๆสัตว์นรกนั้นทนไม่ได้ก็ดิ้นรนกระวนกระวาย บางทีก็ดิ้นพรวดพราดฮึดฮัดทำท่าจะสลัดให้หลุด นายนิรยาบาลก็บังคับจับมัดให้แน่นเข้าไปอีก แล้วเลื่อยตัดร่างกายของสัตว์นรกเหล่านั้นต่อไป จนกว่าจะถึงอายุขัย ตายไปจากนรกขุมนี้ เกณฑ์อายุของสัตว์ในนรกขุมนี้คือ1,000 ปีซึ่งใน1 วัน 1 คืนของเขาเท่ากับ36 ล้านปีมนุษย์ บุพกรรมเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ เป็นคนโหดร้ายเหี้ยมเกรียม มีใจบาป จับเอาสัตว์สี่เท้ามาได้แล้วก็ตัดเท้าหน้า เท้าหลัง หูจมูกปาก ทำสัตว์ให้ได้รับความทุกข์ทรมาน หรือไม่ก็จุดไฟเผาป่า ด้วยเจตนาจะให้สัตว์ป่านั้นตาย สัตว์เล็กสัตว์น้อยก็พลอยทุรนทุรายไหม้เกรียมไปกับเปลวไฟ หรือเคยประทุษร้ายต่อบุพการีผู้บังเกิดเกล้า บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณ อกุศลกรรมอันตนทำแล้วเหล่านี้ จึงนำมาให้บังเกิดในกาลสุตตนรกนี้ 3. สังฆาตนรก นรกบทขยี้สัตว์ ความเป็นอยู่ของบรรดาเหล่าสัตว์ในนรกขุมนี้นั้น มีร่างกายวิกลวิการต่างๆกัน รูปร่างแปลกพิลึก บางคนมีหน้าเป็นควาย มีตัวเป็นมนุษย์ บางคนมีหน้าเป็นมนุษย์ แต่ร่างกายเป็นกระบือ บางคนมีหน้าเป็นช้าง แต่ร่างกายกลับเป็นมนุษย์ บางคนส่วนหน้าเป็นมนุษย์ แต่ร่างกายกลับเป็นกุญชร บางตนมีหน้าเป็นมนุษย์ แต่ร่างกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งมีทุกรูปแบบหลายอย่างหลายชนิด บางคนมีหน้าเป็นเสือ เป็นกวาง เป็นม้า เป็นวัว เป็นหมู เป็นหมา เป็นเป็ดไก่ เป็นกา แต่ร่างกายเป็นมนุษย์ มีอยู่มากมายหลายหลากนานาประการ สุดจะนับประมาณได้ นายนิรยาบาลผู้มัดสัตว์นรกรูปร่างประหลาดต่างๆเหล่านั้นไว้ที่คอ รวมกันเป็นพวง ด้วยโซ่เหล็กร้อนระอุ แล้วฉุดกระชากลากมาให้นอนเหนือแผ่นเหล็กที่ร้อนแรง แล้วเอาค้อนเหล็กเข็นกระหน่ำลงไปเต็มกำลังเรี่ยวแรงของนายนิรยาบาล ผู้ทรงพลัง ร่างกายของสัตว์นรกทั้งหลายก็แตกป่นถึงกระดูก ครั้นต้องลมกำพัดมาก็กลับเป็นปกติ ให้นายนิรยาบาลได้ทุบตีกระหน่ำซ้ำไปอีกไม่หยุดยั้ง บางพวกก็ถูกนายนิรยาบาลจับมัด แล้วให้นอนลงบนฐานอันร้อนระอุ สัตว์นรกก็เร่าร้อนดิ้นรนไปมา เสวยทุกขเวทนาสิ้นกาลนานเพราะถูกเผารนอย่างร้ายกาจ บางทีนายนิรยาบาลก็มีดวงหน้าอันถมึงทึง มือถือศาสตราวุธเที่ยวเดินไป ครั้นเห็นสัตว์นรกก็พลันยกขึ้นแล้ว คำรามด้วยเสียงก้องนรกว่า กูจะฆ่ามึง สัตว์นรกได้ยินเสียงขู่คำราม ก็หวาดกลัวจับขั้วหัวใจ วิ่งหนีไม่คิดชีวิต ด้วยอำนาจกรรมบันดาลให้เกิดกองไฟใหญ่ขึ้นขวางหน้า สัตว์นรกก็ไปไม่ได้ พอหันหลังกลับก็เจอกองไฟดักหน้าเข้าอีกกองหนึ่ง ไม่ว่าจะหันไปทางไหน ก็ปรากฏกองไฟนั้นขึ้นรอบตัวไปหมด เผาสัตว์นรกให้ได้รับทุกขเวทนาอย่างหนัก แม้ถูกไฟนรกแผดเผาอยู่เช่นนี้ สัตว์นรกเหล่านั้นก็หาตายง่ายๆไม่ ครั้นแล้วก็ถูกภูเขาเหล็กสองลูกกลิ้งบีบสัตว์นรกให้แหลกลานละเอียดไม่มีชิ้นดี เปรียบดังเครื่องหีบอ้อยที่เขาบดอ้อยให้แหลกละเอียดนั่นทีเดียว บางทีนายนิรยาบาลจับสัตว์นรกมาฝังลงในพื้นแผ่นเหล็ก ลึกแค่บั้นเอว ตรึงตราไว้มั่นไม่ให้หวั่นไหวได้ ในไม่ช้าก็ถูกภูเขาไฟรุ่งเรืองด้วยเปลวไฟ ค่อยๆกลิ้งมาบดขยี้ทับสัตว์นรกเหล่านั้น ให้แตกละเอียดไป พอมีลมกำพัดมาก็กลับเป็นปกติอีก ภูเขาเหล็กนรกนั้นก็ค่อยๆกลิ้งมาทับบดขยี้ป่นปี้ไปทุกขเวทนาซ้ำๆซากๆไม่หยุดหย่อนตลอดเวลา จนกว่าจะถึงอายุไข คือ 2,000 ปี ซึ่งเวลา1 วัน 1 คืนของเขาเท่ากับ145 ล้านปีของมนุษย์ บุพกรรมเมื่อก่อนเป็นผู้มีใจบาปหยาบช้าด้วยกุศลกรรม ไร้ความเมตตากรุณาทารุณกรรมสัตว์ ฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์เป็นประจำไม่เชื่อกฎแห่งกรรมผลของกรรมชั่ว จึงบันดาลส่งให้มาเกิดในสังฆาตนรกนี้ 4. โลรุวะมหานรก นรกเต็มไปด้วยเสียงร้องไห้ ความเป็นอยู่ในนรกหฤโหดขุมนี้ มีดอกบัวเหล็กเต็มพืชไปหมด แต่ละดอกก็มีสัตว์นรกอันน่าสมเพช เสวยทุกขเวทนาอยู่ในนั้น คือนอนคว่ำอยู่กลางดอกบัวเหล็ก แค่ข้อเท้า มือทั้งสองข้างก็กางจมมิดเข้าไปในดอกบัวเหล็กแค่ข้อมือนอนคว่ำหน้าอยู่ ด้วยอาการอันพิลึกพิกลเช่นนี้แล้วเปลวไฟก็พลันปรากฏขึ้น เผาไหม้ดอกบัวเหล็กพร้อมกับสัตว์นรกเหล่านั้น เปลวไฟแลบเข้าหูซ้ายออกหูขวา แลบเข้าหูขวาออกหูซ้าย เข้าปากตาจมูกร้อนไหม้ทุรนทุราย สัตว์นรกเหล่านั้น ก็ได้แต่ส่งเสียงร้องครวญครางโหยหวน เสียงสนั่นหวั่นไหวอื้ออึง จะตายก็ไม่ตายมีร่างกายทุกข์ยากลำบากแสนสาหัส ต้องเสวยทุกขเวทนาอย่างนี้ตลอดจนสิ้นอายุขัย คือ 4,000 ปี ซึ่ง1 วัน 1 คืนของเขาเท่ากับ234 ล้านปีของมนุษย์ บุพกรรมชาติก่อนเป็นมนุษย์ใจบาปหยาบช้า จับเอาสัตว์เป็นๆมาเผาหรือปิ้งให้สุกแล้วกินเป็นอาหารอยู่เนืองนิด บางคนเคยเป็นตุลาการพิพากษาความไม่ยุติธรรม ด้วยอำนาจความโกรธหลง เห็นแก่สินจ้างสินบน เข้าข้างโจรบ้าง เข้าข้างจำเลยบ้าง ที่ชนะให้แพ้ ที่แพ้ให้ชนะ บางคนเคยเป็นบุคคลที่โลภมาก รุกที่บ้าน เลือกสวนไร่นาของผู้อื่นมาเป็นของตน บางคนเคยคบหาเป็นชู้กับภรรยาของผู้อื่น แล้วฆ่าผัวเขาให้ตาย เอาเมียของเขามา สัตว์นรกบางคน เคยเป็นหญิงใจโหด มีสามีแล้วกลับมีชู้ แล้วให้ชู้มาฆ่าผัวตัวเองให้ตาย บางคนชอบลักขโมยเบียดบังเอาทรัพย์สมบัติของเขา อุทิศถวายพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า มาเป็นของตน วิบากกรรมจึงส่งผลให้บังเกิดในโรรุวมหานรกนี้ 5. มหาโรรุวมหานรก นรกที่เต็มไปด้วยเสียงร้องครวญคราง ความเป็นอยู่ของสัตว์ นรกขุมนี้ ต้องเข้าไปยืนในดอกบัวเหล็ก แต่ละกลีบคมเป็นกรด ร้อนแรงแดงฉานไปด้วยไฟนรกลุกโพลงอยู่ในดอกบัวอยู่เนืองนิด เผาไหม้สัตว์นรกซึ่งอยู่ในดอกบัวนั้นตั้งแต่พื้นเท้าตลอดศีรษะ เปลวไฟแลบเข้าไปในทวารทั้งเก้า เผาไหม้ ทั้งข้างในข้างนอก ด้วยเปลวไฟอันร้อนแรงร้ายกาจเช่นนี้ จึงเรียกนรกขุมนี้อีกอย่างว่า ชาละโรรุวะ นรกที่เต็มไปด้วยเสียงร้องครวญคราง เพราะความร้อนแห่งเปลวไฟ ต้องเสวยทุกข์กระวนกระวายด้วยความร้อนเข้าจับจิตจับใจ จะตายก็ไม่ตาย ถูกไฟเผาในดอกบัวเหล็ก แล้วยังถูกนายนิรยาบาลถือกระบองเหล็กอันมีไฟลุกโชน ตีกระหน่ำซ้ำบนศีรษะจนแตกยับ ด้วยอำนาจกรรม ทำให้มีชีวิตต้องรับทุกโทษต่อไป กรรมยังไม่สิ้นสุดเพียงใด ก็ต้องทนทุกข์เสวยโทษในนรกเพียงนั้น เกณฑ์ของอายุในนรกขุมนี้คือ 8,000 ปี ซึ่งในหนึ่งวันหนึ่งคืนของเขาเท่ากับ 9,216 ล้านปีของมนุษย์ บุพกรรมเมื่อเป็นมนุษย์ใจบาป ไร้มนุษยธรรมลามกสกปรก ด้วยอกุศลกรรม โหดร้ายอำมหิต ตัดศีรษะสัตว์และมนุษย์ ล่วงปาณาติบาตอย่างเหี้ยมเกรียม ด้วยอำนาจแห่งความโกรธเคืองแค้นทำโจรกรรม ทำชั่วด้วยความจงใจอาฆาตพยาบาทอย่างรุนแรง ปล้นขโมยของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ผู้ทรงศีล บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ตลอดผู้มีพระคุณ ครั้นแตกกายทำลายขันธ์ ต้องมาเกิดทนทุกข์หฤโหด เสวยโทษในมหาโรรุวมหานรกนี้ อย่างสุดแสนจะทรมาน โดยไม่มีหยุดหย่อนผ่อนปรนแม้เศษเสี้ยววินาที ตาปะนรก นรกที่ทำให้สัตว์เร่าร้อน ความเป็นอยู่ในนรกขุมนี้ มีหลาวเหล็กโตใหญ่เท่าต้นตาล รุ่งโรจน์แดงฉานด้วยเปลวไฟเป็นประมาณหลายหมื่นแสน แน่นเต็มนรกไปหมด หลาวเหล็กแต่ละอัน มีสัตว์นรกเสียบอยู่ที่ปลายหลาว มีเปลวไฟพุ่งขึ้นภายใต้หลาวเหล็ก ไม่เผาผลาญสังหารสัตว์นรกเนื้อหนังมังสาของเหล่าสัตว์นรกไม่สุกพอง อยู่เหนือปลายหลาวเหล็ก อุปมาดังเนื้อเสียบไม้ปิ้งให้สุกบนถ่านไฟ สัตว์นรกเสวยทุกข์ดิ้นไปมาจนกระทั่งเนื้อหนังสุกพอง ด้วยอำนาจไฟนรก ครั้นเนื้อสุกไหม้แล้ว ก็มีเหลานรกรูปร่างประหลาด ขนาดใหญ่เท่าช้างสาร ร้องเสียงกึกก้องดังฟ้าร้อง ด้วยความหิวกระหาย กระเฮี้ยนกระหือรือวิ่งเข้ามากระโยงเท้าหน้า เอาปากงับกระชากลากสัตว์นรกทั้งหลาย ลงมาจากหลาวเหล็ก แล้วฉีกเนื้อเคี้ยวกินอย่างอร่อยจนหมดสิ้น เหลือแต่กระดูก กรรมยังไม่สิ้นตราบใด พอลมกรรมพัดมาก็กลับมีร่างกายปกติตามเดิม นายเนรยบาลก็ไล่บังคับให้ขึ้นไปบนหลาวเหล็ก ย่างตนเองให้สุกพองเหมือนอย่างเก่า จนกว่าจะหมดสิ้นกรรม เกณฑ์อายุในนรกขุมนี้คือ 16,000 ปี ซึ่ง1 วัน 1 คืนของเขา เท่ากับ 184,212 ล้านปีของมนุษย์ บุพกรรม เป็นมนุษย์ใจบาป อาศัยอกุศลมูลทั้งสาม โลภโกรธหลง เช่น เป็นนายพรานประหารสัตว์ ทิ่มแทงด้วยหอกเหลา เอาเนื้อมารับประทาน และขายเลี้ยงชีวิตและครอบครัวเห็นแก่กิน แต่ไม่ได้ละอายต่อบาปกรรมชั่ว ตายแล้วต้องมาทนทุกข์ในตาปนรกนี้ 7. มหาตาปนรก นรกที่เต็มไปด้วยความเร่าร้อน ความเป็นอยู่ในนรกขุมนี้ทั้งลึกทั้งกว้าง มีกำแพงเหล็กลุกเป็นไฟ ภายในกำแพงอันกว้างขวางใหญ่โตนั้น มีภูเขาเหล็กลุกเป็นไฟตั้งอยู่เป็นลูกๆ ตามพื้น ข้างภูเขามีขวากเหล็กแหลมคมปากเรียงรายอยู่เหนือเหล็ก แดงไปด้วยไฟมากมาย ครานั้นนายนิรยาบาลในมือถืออาวุธหอกดาบแหลนเหลา อันลุกแดงด้วยแสงไฟ ไล่ทิ่มแทงสัตว์นรกทั้งหลาย ให้ขึ้นไปบนภูเขาไฟ อันแดงฉาน สัตว์นรกทั้งหลายตกใจกลัวนายนิรยาบาล ก็พากันวิ่งขึ้นไปบนเขานรกนั้น จากนั้นก็มีลมกรดอันร้อนแรงคมกล้า พัดมาด้วยกำลังลมนรก ให้สัตว์พลัดตกลงมาจากยอดเขา ตกลงมาถูกขวากหนามนรก อันร้อนแรงอยู่ที่ในเบื้องล่าง เสียบร่างกายทะลุ เลือดแดงฉาน เป็นที่ทรมานน่าสังเวชยิ่งนัก บางตนตกนรกลงมาถูกขวากเสียบข้างซ้ายทะลุข้างขวา เสียบข้างหน้าทะลุข้างหลัง เสียบหัวทะลุกลางตัว ส่งเสียงครวญครางด้วยความหวาดเสียว เจ็บปวดยิ่งนัก ถูกไหม้เผาทรมานอย่างนี้ ตลอดระยะเวลาที่ทำกรรมชั่ว ที่ตนทำไว้ยังไม่สิ้น ก็ไม่มีวันที่จะหยุดทรมานเลย เกณฑ์อายุของสัตว์ในนรก มหาตาปนรกขุมนี้ คือครึ่งอันตรกัป บุพกรรมตอนเป็นมนุษย์ ทำอกุศลกรรมยิ่งกว่าพวกที่ตกนรกขุมที่6เช่น ประหารคนสัตว์ให้ตายเป็นหมู่หมู่ ไม่คำนึงถึงชีวิตเขาชีวิตเรา ครั้นแตกกายทำลายขันธ์ด้วยอำนาจอกุศล นำตนให้มาอยู่ในขุมนี้สิ้นกาลนาน 8. อเวจีนรก นรกที่ปราศจากคลื่นแห่งความบางเบาจากความทุกข์ ความเป็นอยู่เป็นนรกปราศจากคลื่นระหว่างเปลวไฟและความทุกข์ ไม่มีว่างเว้นแม้สักนิดเดียว ปราศจากการหยุดพัก ได้รับทุกขเวทนาอย่างสุดแสน สาหัส สังเวชสุดรันทดไม่มีสางไม่มีหยุด เป็นนรกขุมใหญ่กว่าบรรดานรกทั้งหลาย ล้อมรอบไปด้วยกำแพงเหล็กอันรุ่งโรจน์ด้วยเปลวไฟ ภายในเปลวไฟนั้นร้อนระอุไหม้ร่างสัตว์นรกอยู่เนืองนิด ทั้งกลางวันและกลางคืนไม่ว่างเว้นเลย สัตว์ที่อยู่ในที่นี้มีมากกว่านรกขุมอื่น เบียดเสียดยัดเยียดกันอยู่เสวยทุกข์แตกแยกกันไปหลายอิริยาบถ หลายท่าทาง เช่นถ้าเคยยืนทำบาปไว้ก็ต้องมายืนทนทุกข์อยู่ เคยเดินทำบาปไว้ก็ต้องมาเดินทนทุกข์อยู่ เคยนั่งเคยนอนทำบาปไว้ ก็ต้องมานั่งมานอนเสวยทุกข์อยู่ ในอเวจีนรกนี้ ถ้าเคยทำบาปทำกรรมอะไรไว้ด้วยอาการอย่างไร ก็ต้องมาเสวยทุกข์อยู่ในที่นี้ด้วยลักษณะการเช่นนั้น เกณฑ์อายุของนรกขุมนี้ คือ 1. อันตรกัปอันนานแสนนาน บุพกรรม เมื่อเป็นมนุษย์มีจิตที่มืดมนอนธการ ได้ทำอนันตริยกรรมซึ่งเป็นกรรมหนัก5ประการ คือ 1. ฆ่ามารดาของตนให้ตาย หรือใช้ให้คนอื่นฆ่า 2. ฆ่าบิดาของตนให้ตาย หรือใช้ให้คนอื่นฆ่า 3. ฆ่าพระอรหันต์ให้ตาย หรือใช้ให้คนอื่นฆ่า 4. ทำร้ายองค์พระพุทธเจ้าให้ห่อพระโลหิต 5. ทำสังฆเภท คือยุยงให้สงฆ์แตกแยกกัน เมื่อทำอนันตริยกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว ย่อมเป็นกรรมหนักสุด ครั้นแตกกายทำลายขันธ์ต้องมาเสวยทุกข์ในนรกขุมนี้ ยกตัวอย่างเช่นพระเทวทัตเป็นต้น